สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys ครับผมแล้ววันนี้ก็ยังออกมานอกสถานที่อยู่นะครับ แล้ววันนี้อยู่ที่สยามพารากอนครับผม และ Ton and Toys ใน อี พี นี้เราก็จะมาที่นี่ครับ Lego Store Lego Store ที่สยามพารากอนครับผมก็จะพาทุกคนมาดู Lego ที่สาขานี้ครับ Lego Store ที่นี่ว่าเป็นยังไงข้างในบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไว้คอยรับชมคลิปต่างๆเพิ่มเติมกันต่อไปด้วยครับผมถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปดูใน Lego Store สยามพารากอนกันครับ สำหรับช่วงที่ผมมานี้เป็นเดือนธันวาคมนะครับ สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ Lego Store ก็จำกัดให้ลูกค้าเข้าประมาณ ห้า ท่านต่อรอบนะครับ อันนี้ผมเข้าไปได้เลยเนาะ เพราะเขาไม่ได้กั้นประตูเอาไว้นะครับ เราไปดูด้านซ้ายกันก่อนเนาะ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็น เลโก้แบบ Lego City นะครับ เออ มีตัวเลโก้ที่เขาเอาเลโก้ชิ้นชิ้นชิ้นมาต่อเป็นตัว minifig ด้วย เดี๋ยวผมค่อยถ่ายด้านหน้าให้ดูนะครับ มาดูสินค้าด้านนี้นี้กันก่อนนะครับ ก็จะเป็นเลโก้ ด้านนี้เป็น Lego City ต่างๆนะครับ ก็นำไปสร้างเป็นเมือง เป็นอะไรแบบนี้ได้เยอะๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแนวแบบสวนสัตว์หรือเปล่า สัตว์ป่า Safari World อะไรแบบนี้ สวนสัตว์เปิดนะครับ มีเลโก้นินจาด้วย อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของ Lego City ที่เขาต่อเป็นเป็นอาคารอาคารหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกถนนอะไรแบบนี้ก็มีนะครับนำไปต่อเสริมเพิ่มเติมได้ในแต่ละชุดแบบนี้ครับ นี่นะครับด้านหน้าที่เขาตั้งโชว์ไว้ที่เอาชิ้นส่วนเลโก้มาประกอบเป็นตัว minifig เต็มเต็มตัวแบบนี้ตัวใหญ่เลย มีโชว์ด้วยกันสองตัวนี่ อันนี้เป็นใส่ชุดฉลาม นี่นะครับ ตรงนี้ครับสวยมากๆเลยครับ เขาเอาเป็นเลโก้ชิ้นเล็กๆนะครับ มาต่อต่อต่อกันแต่ละสีครับมาต่อกันจนเป็นรูปพระบรมมหาราชวังนะครับ กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเลโก้ที่เป็น unit เดียวนะครับหนึ่งจุดอย่างนี้แต่ละสีเนี่ยก็มาเรียงต่อต่อกันเนี่ยจนออกมาซูมเอาออกมาก็จะเห็นเป็นภาพพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เรียกว่าโห อลังการมากๆ งานละเอียดมากๆครับเลโก้ตัวนิดเดียว มาต่อเนี่ยทั้งหมด กี่หมื่นกี่แสนตัวไม่รู้นะครับเนี่ยสูงมากเลยนะครับ สูงติดเพดานเลย เต็มๆผนังด้านนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานที่แบบ build a mini figure นะครับ ก็คือให้เรามาเลือกชิ้นส่วน แต่ละส่วนเนี่ยเพื่อมาประกอบเป็นตัว mini figure ได้ ในแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ เอ่อเขาขายเป็นแพ็คนะครับ แพ็คหนึ่งก็คือ สาม ตัว อันนี้เป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้ เขาจะ ยังอยู่ในสถานการณ์เฝ้าระวังโควิดนะครับ ก็จะไม่ไม่เปิดให้แบบ ให้ใครๆก็ได้มาที่จะมา หยิบกันแบบว่าร่วมหยิบในที่เดียวกันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะสุ่มเสี่ยงก็ ก็เลยยังปิดไว้อยู่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ให้มาล้วงมาเลือกกัน รวมๆกันในจุดเดียวแบบนี้นะครับ แต่ปกติเมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ยก็คือหยิบได้อยากได้แบบ อยากได้หน้าส่วนไหนอะไรแบบนี้ ตัวแบบไหนแบบนี้นะครับ ก็มาผสมผสมกันอุปกรณ์เสริมแบบไหน ผสมผสมกันแล้วก็ให้ครบสามตัวแล้วก็จัดแพ็คแบบนี้ได้ครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นเลโก้พวกที่ต่อเป็นแบบ ยานพาหนะ หรือว่าต่อเป็นสถาปัตยกรรมอื่นๆนะครับ ที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่น ต่อเป็นสเตเดียมแบบนี้ หรือต่อเป็นรถ แบบนี้นะครับ ต่อเป็นเปียโนแบบนี้ก็มีครับ ก็ต่อเป็นตัวมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นบ้านจาก Home Alone นะครับ นี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ มีต่อเป็นแบบพิมพ์ดีดด้วย พิมพ์ดีดยุคโบราณครับ ก็เป็นรถ รถสปอร์ตเนาะ อันนี้ก็เป็นรถ เป็นแบบรถ truck นะครับ กล่องนี้นะครับ ต่อเป็น แบทวิง แล้วก็มีทางแบบของ Star Wars เยอะเลยนะครับ ยานต่างๆ นี้ หรือว่าต่อเป็น อาร์ ทู ดี ทู ก็ได้ นี่เป็น นี่ด้วยนะโกรกรูจากซีรีส์ Mandalorian ครับ แล้วก็ที่ต่อเป็นพวกหมวกของ Darth Vader Stormtrooper แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นรถแข่ง ก็คือเป็น Lego Technic นะครับ แบบนี้ มีหลายๆเวอร์ชันเลยครับ ทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่ โอ้นี่เป็นแบบรถไถใหญ่ๆเลย นี่เป็น Lego Super Mario ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเลโก้ที่เขาต่อโชว์ไว้นะครับ ก็จะเป็นเรือไททานิกนะครับ ลำใหญ่มากเลย นี่ครับ ตั้งโชว์ไว้ที่นี่นะครับ ทางโซนด้านนี้ก็จะเป็นเลโก้ที่เป็นแบบสำหรับเด็กเล็กๆเล่นนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ไม่เล็กมากนะครับ เป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆหน่อย เด็กสองขวบขึ้นไปเล่นได้ครับ ก็จะไม่อันตรายนะครับ เพราะว่า ไม่ได้มีชิ้นส่วนที่เล็กๆจิ๋วๆ แล้วแบบเด็กอาจจะ เอาเข้าปากกลืนเข้าไปเป็นอันตรายแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีชิ้นส่วนเล็กขนาดนั้นนะครับ อย่างตัวอย่างในตู้ display นี้นะครับ ก็เป็น ตัว minifig ตัวใหญ่ๆหน่อย แล้วก็พวก ชิ้นส่วนประกอบต่างๆ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อย่างนี้ ก็คือจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่กว่านิ้วมือผมอีกนะครับ ก็เด็กเล็กๆก็คือจะเอาเข้าปากไม่ได้นะครับ กลืนไม่ได้ ก็ จะปลอดภัยขึ้นมาหน่อยนะครับ อ๋อ นี่เป็น Lego Disney Farm Mickey Mouse อันนี้ก็สี่ขวบขึ้นไปเล่นได้นะครับ เลโก้แต่ละแบบก็จะมีช่วงอายุแนะนำนะครับ เพื่อที่จะให้เล่นได้แบบ สมวัยนะครับ ตามพัฒนาการของเด็กๆในแต่ละช่วงอายุครับ ให้ฝึกใช้กล้ามเนื้อมือใช้สมองใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ต่างๆกันไปตามแต่ละช่วงอายุเนี่ยสองขวบสี่ขวบขึ้นไปแบบนี้ครับ นี่อันนี้ก็เป็น เลโก้คลาสสิกนะครับ ก็คือจะเป็น ชิ้นส่วนต่างๆหลายๆสีเนี่ย แต่ละแต่ละแบบ ก็เอามาประกอบเป็นอะไรก็ได้ตามแต่จินตนาการของเด็กๆที่จะ คิดสร้างสรรค์กันขึ้นมานะครับ ได้เลย เสริมสร้างไอเดียและความคิดสร้างสรรค์นะครับ แบบนี้ก็ดีครับ อันนี้จะเป็น Lego Friends นะครับ ก็จะเป็น แนวหวานๆใสๆหน่อยนะครับ เหมือนสำหรับแบบเด็กผู้หญิงที่อาจจะชอบแนวนี้ก็เล่นได้นะครับ ก็จะมีทางด้านนี้นะครับ หลายๆแบบ นี่นะครับ เป็นบ้านมีสัตว์เลี้ยง เป็นรถม้าแบบนี้ครับ เป็น บ้านริมน้ำ แบบนี้ เลี้ยงม้าแบบนี้นะครับ ของดิสนีย์ก็มีนะครับ จากเรื่อง Encanto นะครับ แล้วก็พวก ปราสาท Frozen Elsa แบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ด้านในเขาก็มีติดเป็นคำว่า Welcome to นะครับ สวัสดี to Lego Store นี่นะครับ ด้านในภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาจีนเนาะ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ชิ้นส่วนเลโก้แต่ละบล็อกแต่ละแบบแต่ละสีต่างๆนะครับ ให้คนที่อยากจะได้แบบ part เสริมหรือชิ้นส่วนบางส่วนหายไปแบบนี้ เราก็มาซื้อแยกเป็นชิ้นๆได้ อย่างอันนี้ก็เป็นแบบ สองหน่วยนะครับ สองจุด สีแดงแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งสีฟ้าแบบนี้นะครับ สีเขียวหรือเป็นทางแบบยาว อันนี้เท่าไหร่หกหน่วย ห้าหน่วยหกหน่วยนี่นะครับ ทางแถวยาวสีเขียวอะไรแบบนี้ หรือแบบอื่นๆ รูปทรงแบบนี้ก็มีครับ ก็เอามาเลือก แล้วก็ไปทดแทนส่วนที่เราทำหายได้ หรือว่าอยากจะเอาไปประกอบเป็นอะไรยังไงเองตามใจก็ได้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันครับ นี่เป็นรูปดาวด้วย ตลอดทั้งผนังด้านนี้เลย ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมต้น and Toys ใน อี พี นี้กันด้วยนะครับ ก็ฝากไลค์แชร์และ Subscribe ช่อง Kampanat Ton ติดตามคลิปอื่นๆกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับต้น and Toys ใน อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ